ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ครูนะครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
อ๋อครับวันนี้ ทางช่องแอดมินก็ได้จะมาขอแนวทางของแม่ครูนะครับผม คือว่าแม่ครูนี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อแม่ครูลัดดาหงสมศรีจ้ะ
อ๋อแม่ครูรัตดานะครับก็คือว่าแม่ครูรัตดานี่ก็คือว่าให้แนวทางเกี่ยวกับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะให้อยู่นะคะ
อ๋อครับ
แต่ให้คนแถวบ้าน แต่ได้ไปออกช่อง YouTube ก็ปู่เทพนี่แหละค่ะ
อ๋อครับครับ คือว่าแม่ครูรู้จักกับปู่เทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าที่มาที่ไปของตัวเลขที่แม่ครูให้เขาถูกนี่คือว่ามาจากไหนครับแม่ครู
คือความฝันนะคะ
ครับ อ๋อเป็นความฝัน
ใช่ค่ะ ความฝัน
ครับทีนี้เห็นแม่ครูเล่าว่า อัน มีผมมาเกิดกับแม่ครูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะเป็นประมาณไหนครับแม่ครู
เกิดเมื่อ เดี๋ยวก่อนนะคะ หาที่เงียบเงียบหน่อยนะคะ
ครับครับ
เกิดเมื่อพ.ศ. 65นะคะ
ครับ
ก่อนวันเข้าพรรษา เดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ เดือนนี้แหละค่ะ
อ๋อครับ
ที่มาเกิดค่ะ
ครับ
ก็2 ปีเข้าพรรษานี่ก็ได้2 ปีอะที่ผมมาเกิดนะคะ
ครับ อืม ทีนี้สำหรับแนวทางที่แม่ครูให้เขาถูกงวดก่อนนี้ให้ถูกตัวไหนครับ
2112ค่ะ
อ๋อตัวเดียวเลยใช่ไหมครับที่ให้เขา
ให้92กับ2112ค่ะ
อ๋อให้เลขแค่สองตัวครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ทีนี้เขาซื้อถูกกันเยอะไหมครับแม่แถวบ้าน
ไม่เขาไม่ได้ถูกเยอะเพราะว่า คือเขาไม่ค่อยรู้กันอะค่ะ คือเงียบเงียบคนที่รู้ก็ประมาณ 5-6 คนนี่แหละที่เขาไปไปมามาหาแม่ครูนะคะ
อืมครับ อืมก็คือว่าของงวดก่อนนี่แม่ครูฝันประมาณไหนครับถึงได้ตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันให้กับแถวบ้านครับ
วันหวยออกค่ะ
ครับ
คืนวันหวยออก
ครับ อืมก็ฝันเป็นตัวเลขอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ฝันมีคนมาตะโกนบอกค่ะ แต่ไม่เห็นคนนะ ได้ยินแต่เสียงค่ะ
อ๋อครับ ก็คือแม่ครูจะมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ทีนี้ของงวดนี้แม่ครูฝันหรือยังครับ
งวดนี้ฝันตอนวันเข้าพรรษานะคะที่แอดมินโทรมาก็แม่ครูยังไม่ปล่อยไงคะ
ครับ
ว่าจะปล่อยก็คอยว่าคอยดูว่าความฝันจะฝันอะไรแต่ก็ไม่ได้ฝัน
ครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เลยจะปล่อย3ตัวที่ฝัน คืนวันเข้าพรรษานะคะ
ครับ อืม ฝันว่าอะไรครับแม่ครู
ก็ฝันได้เลขนี่แหละค่ะ
อ๋อฝันว่ามีคนมาตะกอกเอ่อตะโกนบอกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
จ้าแต่ออกเลขลาวแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อตัวไหนครับ
แต่ก็เอามาปล่อยวันที่1 สิงหานะคะนี่แต่ก็แม่ครูก็ได้จุดธูปเมื่อวันพฤหัส ปกติไม่เคยจุดธูปนะ
ครับ
เมื่อวันพฤหัสนี่แหละจุดขอปู่แปดโศกค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยจุดธูปดูก็ขึ้นเลข3ตัวชัดมากเลยค่ะ
อ๋อครับ
ปกติจุดธูปจะไม่ขึ้นเลขเลย
ครับ
จ้ะก็เลยไม่เคยจุดเพราะว่าไม่เคยขึ้นเลขแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับ
จุดธูป ก็ได้3ตัวค่ะ
ครับได้ตัวไหนบ้างครับแม่ครู
แต่วันนี้จะปล่อย3ตัว2คู่แล้วก็2ตัวก็คือ ประมาณ 3-4 คู่นี่แหละค่ะ
อ๋อครับส่วนใหญ่เป็นเลขความฝันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะความฝัน
อ๋อครับอืม
แล้วก็เห็นกับขาโต๊ะกระถางธูปค่ะ
อ๋อครับ
3ตัวก็เคยได้2ตัวก็เคยได้โต๊ะกระถางธูปที่จุดธูปเทียนนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ตรงๆเลยงวดตอนที่ออก106แล้วก็15ทั้งล่างทั้งบนเลย
อ๋อ โอ้ครับ
ตอนนั้นบูมมากมีคนจากหมู่อื่นเข้ามาเขามาขอแล้วให้เขาไปวันหวยออกเลยวันนั้นค่ะ
ครับ อ๋อครับ
มีนั่นแหละจ้ะ
ครับ โอ้แสดงว่า
ทั้งล่างทั้งบน15คือฝันว่ามีผู้ชายมาโบก15
ครับ
106กับขา โต๊ะที่ปากกระถางธูปค่ะ
ครับ
แต่12เมื่องวดที่แล้วก็เหมือนท่องเหมือนสุคูณเลย1221 1221อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ ก็คือว่าท่องเลขนี้จนถึงวันเลขออกเลยใช่ไหมครับแม่ครู
จ้า
อ๋อครับอืมทีนี้ขออนุญาตถามแม่ครูหน่อยครับ แม่ครูนี่บอกเขามาถูกกี่งวดแล้วครับ
หลายงวดอยู่นะคะ
ก็คือว่าบอกถูก
หลายงวดอยู่ค่ะแต่ก็มีหลุดบ้างอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าให้ซื้อตัวเองอ่ะไม่ได้ค่ะ
ครับ
ถ้าซื้อเยอะไม่ออกถ้าซื้อ10 บาท20 บาทนี่คือถูกอย่างนี้นะคะไม่รู้เป็นอะไรยังไงก็เลย
ครับ
ไม่อยากที่จะซื้อ
อ๋อ
อย่างนี้นะคะ
ครับ
อันนี้คือพูดตรงๆเลยนะคะเป็นคนที่ตรง
ครับ
ไปตรงมาค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าไม่เคยออก ทางช่องเนาะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ไปตำหนักปู่เทพครั้งหนึ่งนั้นก็ไม่เคยได้ออกก็เลยแบบว่าเหมือนกับ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ
อ๋อครับมันก็คือเป็นครั้งแรกที่แม่ครูได้มาออกทางช่อง YouTube นะครับผม
ใช่ค่ะนี่แหละคืองวดแรก
ครับ
ที่ได้โทรคุยที่บ้านอย่างนี้นะคะ
ครับ
กับ แอดมินเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อส่วนใหญ่ที่แม่ครูบอกเขาถูกนี่ส่วนใหญ่เป็น3ตัวหรือ2ตัวครับ
ส่วนมากจะเป็น2ตัวนะคะ3 ตัวมีอยู่หนึ่งมีอยู่งวดหนึ่งทั้งล่างทั้งบน
อืม โอ้ครับ
ตรงๆเลย15กับ106
โอ้ครับ
ตรงๆเลย
ครับ
ไม่ต้องกลับเลย
ครับ
นอกนั้นก็2ตัว
อืม
ค่ะ
ครับ เหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ย1221เลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะ1221จนพี่สาว ลูกพี่ลูกน้องกันวิ่งมาถามว่า ออยถูกไหมไม่ถูกไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
บอกเขาไปอย่างนี้ค่ะ
ครับเป็นเพราะว่าแม่ครูเป็นคนฝันเองหรือเปล่าครับก็เลยซื้อไม่ค่อยถูกงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซื้อก็ถูก10 20อย่างเงี้ยเวลาซื้อเป็นน้อยก็ไม่ถูกนะคะ
ครับ ทีนี้ของงวดนี้นี่แม่ครูได้ตัวไหนบ้างครับสำหรับแนวทางตัวเลขครับ
คือสามตัวก็2คู่นะคะแอด
ครับครับมีตัวไหนบ้างครับแม่ครูครับ
ค่ะ อย่าว่าเลขเยอะนะคะ
อ๋อไม่เยอะหรอกครับผม
เพิ่มไปอีกเลขหนึ่งคือเห็นกับกระถางธูปกับไอ้โต๊ะปักกระถางธูปไงเห็นชัดก็เลยวงเลขหนึ่ง
อ๋อครับเพราะว่าเคยเห็นแล้วมันออก
หนึ่งคู่ไอ้สองตัวน่ะ
ครับ
350ค่ะ
ครับ350
เลขธูปก็982นะคะ
ครับเลขธูป982
เลขฝันคือ350เลขธูปคือ982ค่ะ
ครับ
แล้วก็2ตัวก็มี4คู่นะคะ
ครับ
เยอะไปหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เยอะหรอกครับผม
49ค่ะ
ครับ49
วง49นะคะ
อ๋อเน้น49ครับ
69 67 17ค่ะ
69แล้วก็67
17ค่ะ
ครับแล้วก็17นะครับ
ค่ะคือเป็นแนวทางนะคะถ้ายังไงก็อย่าว่ากันนะคะแอด
ครับ ครับผมเป็นแนวทางนะครับ
จ้า
อันนี้
ก็อยากให้ถูกอยากให้ปังๆเนาะ
ครับ
เฮงเฮงปังปังดังดังนะแอด
ครับสาธุครับ
จ้าให้ดวงสมพงษ์กันกับแม่ครูลัดดานี่นะคะ
ครับผมสาธุครับ
จ้าเป็นงวดแรกนะคะนี่
ครับเป็นงวดแรกครับ
จ้า
อืมครับอันนี้
ถ้าว่า ปังๆเนาะคือถ้าออกก็เนาะได้มาเห็นบ้านเนาะ
ครับผม
จ้านี่คือโทรคุย
ครับ
ก่อน
ก็คือถ้าถูกงวดนี้ก็จะได้ไปหาแม่ครูลัดดาถึงบ้านนะครับผม
ไปก่อนเนาะ จ้า
เพราะว่าแม่ครูนี้ก็อยู่ไกลพอสมควรเนาะประมาณ100 โลได้นะครับผม
จ้า
ครับ
แอดอยู่ไหนคะ
อยู่นางรองครับ
โอ้นางรองก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกลำปลายมาศนางรองตรงนี้ค่ะ
ครับผม
จ้า
ครับขอบคุณแม่ครูมากๆครับสำหรับแนวทาง
จ้าแอดโชคดีนะคะแอด
ครับขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ครูลัดดานะครับผมเป็นความฝันเนาะงวดก่อนนี่อันเพิ่นว่าเพิ่นท่อง2112เหมือนสอดคูณเหมือนสูตรคูณเลยนะครับผมแล้วก็บอกคนแถวบ้านนี่ถูกกันไปหลายๆท่านอยู่นะครับผมอันนี้เป็นแนวทางของงวดนี้เนาะ มีเลข3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับตัวนี้เป็น49ส่วน3ตัวเป็น982นะครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ